บทที่ ยี่สิบเอ็ด ภาพแอบถ่าย รุ่งเช้าชูกัสเดินทางไปยังบ้านตติราพักอีกครั้ง เธอถอนหายใจใหญ่ก่อนเดินเข้าไปในเพจรั้วบ้าน และใช้กุญแจที่ซ่อนไว้ไขเข้าไปเหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ชูกัสตั้งใจมุ่งตรงไปยังห้องของน้องสาวที่ยังเป็นปริศนาว่า มีสิ่งใดในห้องนั้นที่เธอยังไม่รู้และไม่เห็น ใจของเธอสั่นระทึกแปลกๆด้วยความอยากรู้ เมื่อคืนชูกัสต้องนอนคนเดียวอย่างเปล่าเปลี่ยว ข้างกายของเธอไร้ซึ่งวิญญาณหนุ่มที่คอยตามปกป้องเธอเสมอ เด็กสาวพลิกตัวไปมาด้วยความกระสับกระส่ายระคนความห่วงใย เพราะไม่รู้ว่าเขาหายไปอยู่ที่แห่งใด เชนทะลุกำแพงได้ แต่ไม่ยอมเข้าไปดูอย่างนั้นหรอ ความคิดเรื่องหนึ่งที่แวบขึ้นมาทำให้ชูกัสสงสัยหนัก วันนี้เธอจึงมาปรากฏอยู่ที่นี่ บ้านตติราพัก เหลืออีกเพียงห้องสุดท้ายที่จะให้คำตอบแก่เธอ โครม ลูกบิดประตูห้อยร่องแร่งจากการใช้พนักเก้าอี้ตัวหนึ่งทุ่งลงไปสุดแรง เด็กสาวใจเต้นระทึกด้วยความกลัวว่าเพื่อนบ้านจะรีบเข้ามาเห็น เธอกำลังบุกรุกบ้านคนอื่น ชูกัสเดินเข้าไปในห้องของเด็กสาว เป็นห้องที่ตกแต่งน่ารักตามประสาเด็กวัยรุ่นทั่วไป บนโต๊ะมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและเครื่องเขียนหลายอย่าง ทั้งตู้เสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ ล้วนแต่เป็นของเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่ไม่ปรากฏร่างวิญญาณเด็กสาวที่เป็นน้องสาวของเชน ผมว่าผมได้ยินเสียงนะ ไหนอะ ลุง รีบๆนะ วังเวงว่ะ เฮ้อเฮ้อ ประตูก็ไม่ล็อก ก็คนเขากลัวผีกัน ไม่มีใครกล้าหรอกลุง ตายโหงทั้งบ้าน ชายทั้งสองเดินขึ้นมาสำรวจถึงชั้นบน จนมาถึงหน้าห้องที่ชูกัสซ่อนอยู่ เด็กสาวใจเต้นไม่เป็นส่ำ เมื่อเห็นเท้าสองคู่ยืนอยู่ผ่านทางช่องใต้ประตู แน่ มีคนงัดเข้ามาด้วย สงสัยพวกขี้ยา พวกขโมยมากกว่าลุง ผมว่าไปกันเถอะ หนาวยังไงชอบกลน เออเออ ไปก็ไปวะ รำคาญจริง เสียงฝีเท้าเดินลงบันไดและค่อยๆห่างออกไปจนเงียบสงบ ชูกัสถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ทันใดนั้น ว้าย เด็กสาวร้องด้วยความตกใจเมื่อหันกลับไปอีกด้าน พบใบหน้าของเด็กสาวที่เป็นเจ้าของห้อง ใบหน้าซีดเซียวนั้นหันหน้ามาด้วยสีหน้าเรียบเฉย และจางหายไปภายในเวลาเสี้ยววินาที แหกแหก เธอคือน้องสาวของเชนใช่ไหม ไม่มีคำตอบจากวิญญาณที่อันตรธานหายไปในอากาศ คงเหลือไว้เพียงของสิ่งหนึ่งที่อยู่ใต้เตียง กล่องไม้ขนาดกลางเหมือนเป็นกล่องสมบัติที่เด็กๆมักมีใช้กันในช่วงหนึ่งสำหรับใส่ของที่ระลึกต่างๆ อย่างเช่นการ์ด จดหมาย ของที่ระลึก ชูกัสหยิบสิ่งนั้นออกจากใต้เตียงด้วยความระมัดระวัง มือของเธอค่อยๆเปิดกล่องไม้นั้น ของภายในก็เป็นแบบที่เด็กผู้หญิงชอบสะสมกัน อย่างเช่นการ์ด จดหมาย ดอกไม้แห้ง ทุกอย่างเป็นปกติ แต่ที่สะดุดตาของชูกัสเห็นจะเป็นแผ่นซีดีอันหนึ่ง สมัยนี้ใครเขาใช้กันนะ ชูกัสหยิบขึ้นมาพลิกดูด้วยความแปลกใจ เธอตัดสินใจเปิดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กบนโต๊ะของเด็กสาว และใส่แผ่นลงไป ตายแล้ว หลังจากที่เด็กสาวกด play แผ่นอัตโนมัติ ภาพที่เห็นภายในเป็นเหมือนวิดีโอแอบถ่าย เพราะมีร่องรอยของขอบผ้าคลุมอยู่ มันเป็นภาพเคลื่อนไหว เหตุการณ์ที่เด็กสาวกำลังถูกขืนใจอย่างทารุณในสภาพหมดสติ โดยชายโฉดที่ชื่ออาร์ต อดีตแฟนหนุ่มของเธอเอง ชูกัสใช้มือทั้งสองปิดปากด้วยความตื่นตระหนกต่อสิ่งที่ฉายอยู่เบื้องหน้า น้ำตาของเธอรื้นขึ้นมาบนขอบตาคู่สวย สิ่งที่ฉายอยู่มันโหดร้ายจนเธอไม่อาจทนดูมันได้อีกต่อไป เด็กสาวเริ่มตั้งสติและกดหยุดภาพ เธอพยายามสังเกตภายในภาพว่า สถานที่เกิดเหตุคือที่ใด เพราะที่นั่นอาจมีวิญญาณของเด็กสาวคนนั้นวนเวียนอยู่ก็เป็นได้ ห้องนี้คุ้นๆนะ มันที่ไหนกันนะ ชูกัสพยายามหรี่ตามองแต่ละจุดที่พอจะเป็นจุดสังเกต แต่สิ่งที่อยู่ในห้องนั้นก็เป็นของพื้นๆที่เห็นได้ทั่วไป ทั้งนาฬิกา ตู้เย็น โต๊ะเขียนหนังสือ ซึ่งห้องพักที่ไหนๆก็มีของแบบนี้เหมือนกันทั้งนั้น หรือว่าจะเป็นหอพักของอาร์ต เด็กสาวตาลุกโพลง เธอปิดคอมพิวเตอร์และรีบลุกไปจากที่นั่น แต่แล้วเท้าของเธอก็ต้องสะดุดกับอะไรบางอย่าง โถเอ้ย ถังขยะใต้โต๊ะล้มกลิ้งจนขยะกระจายเกลื่อนห้องด้วยแรงเตะของชูกัส เธอก้มตัวลงเก็บขยะเหล่านั้น และก็ต้องรู้สึกชาไปทั้งตัวเมื่อเจอกับสิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงรู้จักกันดี สองขีด หรือว่า อีกครั้งเด็กสาวจึงค้นขยะอย่างลนลาน จนในที่สุดก็พบกล่องของสิ่งที่เธอต้องการหา มันคือคำอธิบายตรวจครรภ์ที่เธอเพิ่งพบนั่นเอง ผลบวก ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า ขอบตาเธอร้อนเผาเมื่อปะติดปะต่อเหตุการณ์ได้ นอกจากความรู้สึกเสียใจที่พลาดไปหลงรักอดีตแฟนอย่างนายอาร์ตแล้ว ยังรู้สึกสงสารเด็กสาวผู้โชคร้ายคนนี้จับใจ เชน ฉันพอเข้าใจความรู้สึกนายแล้วล่ะ ท่ามกลางรถที่ติดขนัดในตอนเย็นเวลาเลิกงานของเมืองหลวง เด็กสาวชูกัสมองไปยังรถคันอื่นด้านหน้าอย่างไร้จุดหมาย ขณะนี้หัวใจของเธอเฝ้ารอแต่วิญญาณหนุ่มคนนั้นเพียงผู้เดียว นายไปอยู่ที่ไหนนะ กลับมาเถอะนะเชน เสียงรถขวักไขว่ เสียงแตร เสียงเครื่องยนต์ของรถ เธอเฝ้าสดับฟังเผื่อว่าจะมีสักเสียงหนึ่ง ที่เป็นเสียงของคนที่เธอรอคอย แต่สุดท้ายก็ไร้ซึ่งเสียงนั้นจนเวลาผ่านไปเท่าไหร่ก็มิอาจรู้ เธอก็พาตัวเองกลับมายังร่องห้องพักที่ว่างเปล่า ความเงียบของห้องนี้ยิ่งทำให้เธอรู้สึกแย่เสียยิ่งกว่าอยู่บนถนนที่วุ่นวายนั้นเสียอีก ชูกัสเดินไปเปิดโทรทัศน์ให้มีเสียงดังอยู่เป็นเพื่อนเพื่อคลายเหงา สายตาของเธอเหลือบไปพบกับรูปภาพของเพื่อนสนิทที่หายไปของเธออีกครั้ง และความเหงาที่โหดร้ายก็เข้ามาเกาะกุมหัวใจของเธออีกครั้งในคืนหนาวที่ยาวนาน